สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจรถบ้านน้องปายนะคะ ทั้งสองสาขาด้วยกันนะคะ วันนี้มาพบกับตู่นะคะ ในธีมกระบะผ่อนแค่ 8,000 กว่าค่ะ ตู่มีอยู่ 2 ตัวนะคะ วันนี้และโปรโมชั่นของเรานะคะ ดีมากนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ แถมเงินทำทุนไปเลยนะคะ 10,000 บาท แถมซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ โอ้โห โปรโมชั่นเด็ดมาก หรือว่าจะเลือกรับเป็นส่วนลด 20,000 บาทก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานประจำถือสลิปคาร์บอนเข้ามาหาตู่นะคะ ได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะ โอ้โห เอกสารพร้อม เรามีไฟแนนซ์บริการจัดถึงที่เลยค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วมีบริการส่งฟรีไปอีกนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ ผ่อนเบาๆ 8,000 กว่า ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่า 4 ประตูนะคะ วันนี้อย่าพลาดรีวิวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาที่คันแรกนะคะ ตัวนี้ โตโยต้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ โอ้โหวีโก้สวยมาก สีขาวสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2014 นะคะ ตัวนี้แม็กสวยๆเลย โอ้โห ล้อทองเป็นไงล่ะ ยางยังขับได้อีกนานเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ มาพอ Prerunner เป็นไงคะ ด้านหลังมาพร้อมนี่นะคะ กระบะหลังนะคะ ไม่เคยบรรทุกของหนักแต่อย่างใดเลยนะคะ โอ้โห ด้านหลังตัดด้วยโครเมียม ถือว่าสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในจะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ แถมได้จอกลางใหญ่มากทุกอย่างเป็น touch screen หมดเลยนะคะโอ้โหเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ ใครหาอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะโหตัวนี้นะคะ ไมล์ก็ไม่เยอะเลยนะคะสำหรับรถปี 2014 นะคะ ใครหาอยู่นะ แนะนำมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูแคปกันนะคะ แคปด้านหลังเป็นไงคะโอ้โห สภาพใหม่มาก เบาะหนังนะคะ ด้านหลังถือว่าไม่มีย้วยไม่มีอะไรเลยนะคะ จัดเลยค่ะ ใครกำลังหาอยู่แล้วผ่อนราคาเบาขนาดนี้นะคะวีโก้คันนี้นะคะ ปี 2014 โอ้โห อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่ดูรีวิวของตู่นะคะ ตู่ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคันนี้ขายอยู่หน้าร้านนะคะ 479,000 นะคะ แต่ถ้าใครดูรีวิวตู่อยู่นี่นะคะ จัดไปเลยค่ะ 459,000 แถมสลิปคาร์บอนถือเข้ามาหาตู่นะคะ ได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ 10,000 บาทเลยค่ะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ ตู่ก็ไปส่งนะคะ ไม่เสียค่าบริการเลยนะคะ มาที่ตัวแคปแล้วนะคะ เรามาแนะนำตัว 4 ประตูกันบ้างนะคะ ตัวนี้โตโยต้าวีโก้ปี 2012 นะคะ สีเทาสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์ manual เช่นเดียวกันนะคะลองดูรอบคันดู สีสวยมากสีพิเศษ อันนี้ถ้าออกห้างออกป้ายแดงนะ สีนี้ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะ ล้อแม็กก็ล้อทอง โอ้โห จะแคปหรือจะ4ประตู ล้อก็สวยจัดไปเลยนะคะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ 8,000 กว่า เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ดูภายในกันนะคะ เปิดให้ดูทั้ง 4 ประตูเลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วตัวนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง คันนี้ถือว่าปี 2012 แต่ไมล์น้อยมาก อยากจะบอกไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะคะคันนี้ ถ้าใครหาอยู่เนี่ยแนะนำเลย พวงมาลัยก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction แล้ว แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual นะคะ คันนี้ย้ำนะคะ ผ่อน 8,000 กว่าเองนะคะ ถ้าจะเอาเป็นโปรช่วยผ่อนเราก็มีนะคะ โปรช่วยผ่อนของเรานะคะ ช่วยผ่อน 2 เดือน 2,000 นะคะ ต่อเดือน เท่ากับว่าเหลือเดือนนึงผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเอง จะบอกว่าแคป4คือกระบะ4ประตูผ่อน 6,000 กว่า มีที่นี่ค่ะ เต็นท์รถบ้านน้องปาย เราไปดูด้านหลังกัน เราลองไปประตูหลังกันบ้างนะคะ ที่นั่งข้างหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างนะเดี๋ยวตู่นั่งให้ดูเลยนะ เนี่ย คือขาไม่ติดอ่ะ หรือว่าตู่ขาสั้น <laughs> คือนั่งสบายมากเลยนะคะหูราคานี้นะ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วสภาพขนาดนี้นะ สีเบาะก็สวยขนาดนี้ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะคันนี้ จัดไปเลยสำหรับใครที่กำลังดูรีวิวนี้อยู่นะคะ จัดไปให้เลยนะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำถือสลิปเงินเดือนเข้ามา ได้ลดเพิ่มอีก 10,000 บาทไปเลยนะคะ โอ้โห สลิปคาร์บอนนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ทั้ง 2 คันเลยนะคะคันนี้ขายอยู่หน้าร้านที่ 499,000 นะคะ ตู่ไม่ขายนะคะ ตู่เอามาจัดราคาพิเศษโปรโมชั่นไปเลยนะคะ ขายอยู่ที่ 479,000 ค่ะ ตัวนี้ โอ้โห ส่วนลดไปเลยนะคะ แถมยังมีส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 ไปอีกนะคะ มีสลิปคาร์บอนก็ลดเพิ่มอีก 10,000 บาท ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน 3 เดือนย้อนหลัง statement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ เตรียมเอกสารเรามีบริการไฟแนนซ์ไปจัดถึงที่เลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ตู่ก็ขอฝากหน่อยนะคะ 2 ตัวนี้ใครที่กำลังมองหากระบะแคปอยู่ โตโยต้าวีโก้ 2 ตัวนี้ถือว่าแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อตู่ได้นะคะที่เบอร์นี้ค่ะ 0640764926 นะคะสำหรับรีวิวนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ